สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาชวนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกาแฟกันละกันนะครับ เพราะว่า หลังๆมาผมก็หยุดทำเรื่องของโปรแกรมประยุกต์ไปละ แล้วก็ หันมาขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวเล่า background นิดนึงก็คือจากเดิมทีเนี่ย ผมก็ปั่นจักรยานเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวคนเดียวบ้าง ก็จะมีเพื่อนๆเขาใช้ทำกาแฟดริปกาแฟ ปั๊มเพรสโซ่อะไรต่างๆประมาณนี้แล้วก็มี ผงกาแฟแบบนั้นแบบนี้ผมก็ไม่สนใจนะครับ สิ่งที่ผมติดตัวประจำก็มีแค่นี้ กาต้มน้ำร้อน เตา แล้วก็กาแฟเกล็ด ซึ่ง เวลาเขาทำกาแฟให้กินผมก็ลองนะ ถุงนี้สี่ร้อย ถุงนี้ห้าร้อย ถุงนี้สองร้อย ร้อยกว่าบาท ผมก็แยกความแตกต่างไม่ออกระหว่างกาแฟเกล็ดตรงนี้ เพราะนั้นผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ จนหลังๆมา เริ่มมาใช้มอเตอร์ไซค์ บรรดาคนที่ขี่จักรยานก็ไปทำกิจการอื่นไม่มีเวลากันละ ก็เลยเหลือคนน้อยลง ผมก็เลย รับหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำกาแฟ ซึ่งจุดเริ่มต้น ก็จะเป็นชุดกาแฟชุดนี้ครับ ตรงนี้เอามาจากคุณเติ้ล ซึ่งเป็นสมาชิกของจักรยาน ปัจจุบันแกเปิดร้านกาแฟอยู่ที่บ้านค่ายครับ แกก็ให้ ยืมชุดนี้มา ก็จะเป็น ชุด เหยือก แล้วก็ แก้วดริป แล้วก็ตัว ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องบดกาแฟ เครื่องบดกาแฟ แล้วก็ส่วนเครื่องชั่ง เครื่องชั่งนี่ผมซื้อมาใหม่ เนื่องจากเครื่องชั่งเดิมนี่เป็นเครื่องชั่ง บดยาของพี่โอ ตอนหลังมาพอเริ่มรู้ว่า เรา เริ่มชอบ แล้วก็เรา สนใจ เลยทำให้ชุดนี้ผมซื้อแก้วใหม่ไปคืนคุณเติ้ลหมดเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์เหล่านี้ก็เนื่องจากคุณเติ้ลไม่ใช้ แต่ก็ ซื้อต่อจากคุณเติ้ลมาหมดเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่ามองว่า คงได้ใช้ยาวกันแน่เลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมพบก็คือ กลับกลายเป็นว่าพอหลังๆผม ดื่มกาแฟที่ทำการบดเองเนี่ย แล้ว ผมกลับมาดื่มกาแฟที่เป็นกาแฟเกล็ดอีกครั้งเนี่ยผมพบว่า ความที่เป็นกลิ่นกาแฟเป็นรสกาแฟเนี่ยของกาแฟที่เกิดจากการทำเองเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งคุณเติ้ลก็ไป ชวนผมไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการ ทำ AeroPress นะครับ ก็ประมาณตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ ไม่ใช่ยี่ห้อ AeroPress นะครับ รูปร่างเหมือนกันผมไม่รู้เรื่อง เปิดไปในเว็บไซต์เห็นมี รูปร่างเหมือนกับคุณเติ้ลเอามาให้ดูก็เลยซื้อเลย แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ผมใช้มาหลายครั้งแล้ว นะครับ ความแตกต่างของ AeroPress กับตัวดริปก็คือว่าผมพบว่าถ้าเป็นดริปเนี่ย เรากินแบบ เป็นดริปเลยเนี่ยจะมีความอร่อย ตามเนื้อหากาแฟของมัน แต่ถ้าเกิดพอผมมาทำเป็นเครื่องดื่มผสม แล้วผมต้องการความเข้มข้นที่มากกว่าเนี่ยจากการได้ลองทดลองกับคุณเติ้ล ผมพบว่าตัวนี้มันชัดเจนกว่าผมก็เลยซื้อตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะทำเกี่ยวกับ ตัวกาแฟที่ เข้มข้นมากกว่าดริปนิดนึงหรือกรณีที่ทำเป็นคล้ายๆดริปเย็นนะครับแต่ผมต้องการให้มันเข้มข้นขึ้นเนี่ย ผมก็เลยเอาตัวเพจมาช่วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น ระหว่างที่เรากำลังเพลิดเพลินกับดริปกับเพจอยู่ มีอีกอารมณ์หนึ่งที่อยากลองก็คือเรื่องของตัว esspresso ซึ่งพอผมมาศึกษา esspresso เนี่ย มันจะมีเรื่องของ moka pot จากการที่ผม ไปขี่มอเตอร์ไซค์กับคุณก๊อฟแล้วก็ได้ลอง moka pot แล้ว ยังมีความรู้สึกว่าผมอยากได้ความเป็น esspresso ที่ ค่อนข้างจะ กรองได้มากกว่านี้ ข้นมากกว่านี้นะครับ ก็เลยไป search ในตัวอินเทอร์เน็ตได้ตัวนี้มาอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้ leverpresso ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ นะครับรูปร่างเป็นอย่างไร พอแกะออกมาแล้วนะครับ ภายในก็จะ มี ตัวของ อุปกรณ์ในการ กดอัดกาแฟ นะครับตัวการกาแฟก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับ เหมือนหุ่นยนต์เลย แล้วก็ อันนี้เป็นสติกเกอร์จะอยู่ภายในปิดกองนะครับเครื่องนี้ผมเอานำมาใช้ได้หลายครั้งแล้วนะครับเพื่อทดลองใช้ดูตอนนี้ผมก็ มาแพ็คให้ดู เฉยๆว่าเวลาเราแกะออกมาจะเป็นอย่างไร แล้วก็เวลาซื้อมาก็จะมีคู่มือมาให้ซึ่งรูปร่างหน้าตาของ อาจจะตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีสามส่วนส่วนที่เป็นตัวอัดน้ำ ตัวที่ใส่ผงกาแฟแล้วก็สุดท้ายนี่จะเป็นแก้วสำหรับ รับกาแฟ ผมซื้อมานี่เป็นชุดเล็กนะครับแล้วก็ที่เป็นสีชมพูเนื่องจากว่า สีนี้ราคาถูกสุดครับอาจจะเป็นเพราะ หลายๆท่าน ไม่ชอบแล้วกันทางร้านเขาก็เลยลดราคา น่าจะมากกว่าปกติ น้อยกว่าปกติครับก็คือก็เกือบห้าร้อย ซึ่งผมมองว่าเรื่องสีเป็นเรื่องรองเรื่องของ การทำกาแฟเป็นเรื่องหลักผมเลยมองว่าเอาส่วนต่างมาซื้อ กาแฟสำหรับดื่มน่าจะเหมาะสมกว่า ตรงนี้ นอกจากคู่มือก็จะมีโอลิงให้อีก ชิ้นหนึ่งนะครับโอลิงผมมองว่ามันก็คือชิ้นส่วนนี้ ที่จะมาเปลี่ยน ตัว ตัวอัดนะครับจะมีซีลโอลิงที่กันน้ำย้อนกลับขึ้นไป เวลาเราเปิดขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นฝา ตรงนี้ฝาครอบเฉยๆผมยังไม่เคยใช้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาใช้งานอย่างไรหรือเปล่าที่จะใช้ก็คือตัวส่วนข้างล่าง ก็จะเป็นแก้ว ตรงนี้จะเป็น ถ้วยตวงเม็ดกาแฟนะครับ เท่าที่ผมทดลองดูนะ ก็คือเราใส่เม็ดกาแฟเนี่ย ให้เต็มถ้วยตวงนี้เลย แล้วก็บดอัด จะได้ขนาดที่พอดีเลย ครับ กับการบด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแก้วรอง เวลาเราใส่เราก็ เอาใส่แก้วไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมให้เปิดตัวนี้อีกที เปิดให้ดูตัวนี้อีกที ตัวนี้ก็เป็นส่วนที่ใส่กาแฟ ซึ่งที่ผมไปดูเนี่ย ถ้าเกิดเป็นตัวชุดเล็กเนี่ย ตรงเนี้ย รูน้ำกาแฟที่ออกตรงนี้เป็นจุดๆเล็กๆตรงนี้ครับ จะเป็นลักษณะของสาย แต่ถ้าเกิดเป็นชุดใหญ่เขาจะเป็น อุปกรณ์ชิ้นนั้น ที่ผมไปดูในเว็บนะ เขาเรียกว่าเป็น non pressure ผมเข้าใจว่าน่าจะบดอัดง่ายกว่า เพราะว่าตัวนี้ต้องใช้ แรงอัดค่อนข้างเยอะทีเดียว แล้วถ้าเกิดเราบดกาแฟแน่นเกินไป กดแน่นเกินไป หรือเม็ดกาแฟเล็กเกินไปเนี่ย ก็ไม่ออกเหมือนกัน ผมก็ลองอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้ ครับ อันนี้ก็เป็นถ้วยใส่ผงกาแฟ พอเราใส่ผงกาแฟมาแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่กับ เจ้าตัวอัดน้ำตรงนี้ หลังจากนั้นก็ใส่แก้ว เข้าไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ นะทำแบบนี้ตั้งไว้ แล้วก็รินน้ำลงไปตรงนี้นะครับ ซึ่ง น้ำที่รินเนี่ย จะให้ระดับ ประมาณวงแหวนนะครับประมาณวงแหวน พอเรารินน้ำไปเสร็จเราก็ยกตรงนี้ขึ้น พอเรายกขึ้นเนี่ย ครับยกขึ้นไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะครับ น้ำก็จะ ไหลลงไปอยู่ข้างล่าง น้ำจะไหลลงไปอยู่ข้างล่าง พอเรากดลงนะครับ พอเรากดลง มันก็จะอัดน้ำลงมา ซึ่งลักษณะของเป็นแรงดัน จะมีแรงดันลมนะครับ พอเราอัดไปเสร็จแล้ววันนี้มันยังเป็นแรงดันลมค้างอยู่ ถ้าเกิดเราปล่อยมันจะเด้งกลับ เพราะนั้นเราก็ต้องจับไว้สักระยะหนึ่งจนแรงดันลมเนี่ยมันจะอัดผ่านหมดไป เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะได้ กาแฟเข้ามาที่แก้วนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันว่า เวลา อัดกาแฟ ทำ esspresso จากเครื่องนี้ น้ำกาแฟจะเป็นอย่างไรนะครับ จะเหมือนในคลิปอื่นที่ต่างประเทศหรือมี ช่อง YouTube ของคนไทยบางท่านได้ทำรีวิวไว้ จะเป็นตามนั้นไหม เดี๋ยวมาดูกันครับ เริ่มต้นผมขอตัวเม็ดกาแฟก่อนละกัน เวลาเราใส่เม็ดกาแฟก็เอา ตัวตรงนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็น ตัวบดทำให้เรียบตัวอัดหน้านะครับ เวลาใส่ ใส่ผงกาแฟเข้าไปในตัวถ้วยนี้ ผงกาแฟ พอเราใส่ผงกาแฟเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เอาด้านนี้นะครับ อัดเรียบลงไป เพราะนั้นขั้นแรกก็คือผมก็ต้องตวงกับตวงกาแฟก่อน กาแฟก็ประมาณนี้ครับ เอาให้เต็มพอดี ผมชั่งไว้แล้วครับ อยู่ประมาณ สิบสี่ กรัม ครับ หลังจากนั้นเราก็เอา มาใส่เครื่องบด ซึ่งเครื่องบดตัวนี้นะครับ จากที่คุณต้นเซตให้ผมมาครั้งแรกเนี่ย คลิกมันอยู่ที่ แปด คลิก เป็นอของดิฟ พอผมทำเพจเนี่ย ผมก็จะขยับมาที่ เจ็ดคลิกหรือหกคลิก แต่พอมาทำตัวของ leveler เนี่ย ผมก็ต้องปรับให้มันละเอียดขึ้น ซึ่งเท่าที่ผมทดลองมาครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า คลิก ตามคุณสมบัติของเครื่องนี้ด้วย เพราะว่าพอผมใช้ สี่คลิกเนี่ย มันจะบดนานมากเลยไม่ออกละ แทบไม่ออก พอห้าคลิกได้อยู่ แล้วก็พอผมลองที่ห้าคลิกแล้วเนี่ย มันก็สามารถ ทำเวลาได้ดีขึ้น ซึ่ง ในการปรับของตัวเครื่องบดตัวนี้นะครับ มันจะมี ปุ่มปรับตรงนี้ ตัวนี้ผมปรับห้าคลิกเรียบร้อยละ คำว่านับคลิกก็คือพอผมบิดเข้าไปสุดจนบิดไม่ได้เนี่ย ผมเรียกว่าศูนย์คลิกครับ พอหมุนย้อนออกมา มันจะดัง กึดๆนะครับ จะเป็น ด้วยด้วยตัวมือนะครับ ไม่มีเสียงสำหรับรุ่นนี้ ระดับที่ห้า ผมก็พอ เสร็จแล้วปุ๊บวิธีใช้ของเครื่องนี้ ตอนนี้ผมกำลังสั่งเครื่องใหม่มาอยู่นะ เนื่องจากว่า ตัวเครื่องนี้ผมมีความรู้สึกว่าอันแรกเลย ใช้เวลาบดจะนานนิดนึง ถ้าเกิดผม มีเพื่อนสมาชิกที่ไปเที่ยวด้วยหลายๆคนแล้วต้องการจะบดให้ทันนี้ไม่น่าทันแน่เลย แล้วก็เปิดฝาขึ้นมาแล้วก็เทลงไป ซึ่งน่าจะคล้ายๆกันหลายๆเครื่องนะครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปแล้วก็เดี๋ยวผม อขอเวลาบด สักครู่นะครับ ความละเอียดของเม็ดกาแฟนะครับ ไม่รู้ผมจะอธิบายยังไงดี มันจะเป็นผงนะครับ ดูจากที่หก จะเป็นผงค่อนข้างละเอียดมากเลย พูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันจะละเอียดกว่าดิฟ ละเอียดกว่าเพชรค่อนข้างเยอะทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวผมขอเวลาบดกาแฟให้หมดนิดนึง ตอนนี้ผมตั้งน้ำไว้อยู่นะครับ น้ำที่ใช้ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบสี่ องศา แล้วก็พอน้ำเดือดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะประกอบชุดนี้ แล้วก็ เอาน้ำใส่ แล้วก็เพน้ำร้อนเปล่าๆนะครับ เพื่อให้เครื่องมันวอร์มก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะ มาเพจ ที่นี่ให้ดูแล้วกัน เพราะตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพราะโต๊ะรีวิว เดี๋ยวผมเตรียม พื้นที่รีวิวของกาแฟเรียบร้อยก่อนค่อยว่ากัน อันนี้ถือว่าเป็นชั่วคราวก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ผมว่าเอาเจ้าตัว leverpresso นะครับ ตัวนี้นะฮะ ไปอัด ไอตัวน้ำร้อนวอร์มมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มันจะมีแผ่นกรองให้นะครับ ลักษณะของตัวนี้เป็นแผ่นกรองเป็นตะแกรงละเอียดมากเลย ใส่เข้าไป ที่ตัว leverpresso เรียกผิดเรียกถูกนะครับ เนื่องจากว่า เพิ่งเอามาใหม่ ชื่อยังไม่ขึ้นปาก นี่ผมบดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวผงกาแฟ ใส่เข้าไปในตัวตัวถาดรองกาแฟตรงนี้ ผมเอาตัวของ เครื่องเพชรนะครับ มาลองผงกาแฟแล้วกัน เพื่อไม่ให้มันหก เรียบร้อยครับ ขอเกลี่ยนิดนึงนะฮะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ตัวที่เราใช้ตัวเมื่อกี้เนี่ยด้านล่างครับ มันจะเป็นตัวสำหรับบดอัดด้วย การอัด ไม่ต้องแรงนะครับ แค่แปะๆลงไปเฉยๆ ไม่ต้องกดแรง พอเราอัดไปแล้วก็จะได้พื้นเรียบๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งความละเอียดของที่ผมปรับเป็นเครื่องนี้ ผมปรับไว้ที่คลิกที่ห้า ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าความละเอียดแบบนี้เรียกอะไร ที่ผมลองมาแล้วจะพอดี หลังจากนั้นเราก็มาหมุนเข้าตรงนี้นะครับ พอเราจะทำก็เอาตัวแก้วครับ มาใส่ แล้วก็หมุน แล้วเราก็ ทำแบบนี้ แล้วเทน้ำร้อนลงที่นี่ ซึ่ง ที่ผมทำผมจะเป็นเพสใส่แก้วแล้วกัน เนื่องจากว่า อยากจะให้เห็นฟองขณะที่ผม กดลงไปด้วย เดี๋ยวผมขอจะเปลี่ยนจากแก้วที่เขาแถมมาให้นะ จะเป็นแก้วกาแฟใสๆแล้วกันนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ ได้เห็นตัว น้ำกาแฟออกมาและตัวครีมาด้วย ลักษณะการออกของ สายกาแฟด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเอาแก้วมาแล้วนะครับ ผมก็ เปลี่ยนแก้ว ได้ไหมได้แต่เอียงนิดนึง ไม่น่าล้มแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำร้อนเทก่อน ซึ่งน้ำร้อนผมต้มไปแล้ว ก็ความร้อนอยู่ประมาณ เก้าสิบ องศาครับ ก็เทลงไป ให้ความสูงของน้ำอยู่แถวระดับวงแหวนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ยกขึ้น เวลาเรายกขึ้นครับ น้ำก็จะไหลลงไปข้างล่าง เสร็จแล้วก็กด ลักษณะการกดจะเป็นแบบบีบนะครับ เห็นไหมครับ น้ำกาแฟเริ่มไหลลงมาแล้ว จะเป็นเส้นๆนะครับ พอดีความร้อนของไอน้ำ ไปบังเลยมองไม่ชัดนัก ของตรงนี้ที่กาแฟออกมานะครับ มันจะเป็นเส้นๆ เดี๋ยวผมขยับไปข้างหน้าหน่อย บังเอิญถ่ายทำคนเดียว จะมีขาตั้งกล้องขวางอยู่ข้างหน้าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ก็ทำได้อยู่ครับ ตอนนี้ใกล้สุดละ พอผมบีบสุดแล้วก็ยัง ยังปล่อยไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า ยังมีแรงดันลมอยู่ แล้วก็ ไม่รู้ได้ยินเสียงไหม จะเป็นเสียงฉีดออกมาฟู่ๆครับ ตลอดเวลาเลย เป็นสายกาแฟเล็กๆฉีดออกมา ก็รอจนกว่า แรงดันมันจะหมดไปนะครับ ไม่รู้ในกล้องมองเห็นไหม ซึ่งตามที่คลิปเขาแนะนำไว้บางท่านก็จะใช้วิธีสองครั้งนะครับ หรือว่าสามครั้งก็จะอัดเพิ่มอีก เดี๋ยวผมอัดครั้งที่สอง พอครั้งที่สองไม่มีสายกาแฟแล้ว จะเป็นเรื่องของเป็นฟอง ออกมาซะมากกว่าทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหมดแล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกาแฟครีมากันแล้วกันว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมขอวางในถ้วยแป๊บไม่ให้มันเรี่ยราด ก็เรียบร้อยแล้วครับของอ่าการทำ esspresso ด้วยของเจ้าเครื่อง leverpresso esspresso อ่า อ่า leverpresso นะครับ ดูตามอักษรนะ ผมก็ไม่ได้จำสักที ก็จะได้กาแฟมาประมาณนี้ ส่วนกาแฟตรงนี้จะไปทำอะไรต่อ ก็สำหรับคนที่ชอบเป็นแบบกาแฟรสชาติเข้มข้น แล้วก็มีครีมนุ่มๆ ผมคิดว่าน่าจะถูกใจนะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมจะไม่เข้มขนาดนี้ ผมจะชอบผสม ก็ ผมจะไปผสมนมทำเป็นลาเต้ หรือว่าคาปูชิโน่อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หรือว่าวันไหน อยากดื่มกาแฟเพียวๆ บางๆ ผมก็จะใส่น้ำร้อนเข้าไป นะครับ อีกสองส่วนจะให้เป็นอเมริกาโน่ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบการ จะเรียกรีวิวดีไหมเนี่ย เรียกว่าเป็นการ แนะนำอุปกรณ์แล้วกันเผื่อผมได้ใช้คลิปนี้ ส่งต่อไปยังเพื่อนๆในสายทำกาแฟด้วยกันว่า ผมได้ใช้เครื่องมืออะไรอยู่ ก็ไม่ได้ บอกว่าทุกคนต้องซื้อนะ อย่างน้อยเผื่อเวลาเราไปจอยกันอย่างเงี้ยคนนั้นมีมอคค่า คนนี้มีดริป ผมมีทำ esspresso เราก็ มาร่วม ทำกาแฟดื่มกันพูดคุยกันตามภาษานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คง ให้ความเพลิดเพลินสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ชอบกาแฟ แล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องทำกาแฟ esspresso เครื่องนี้ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่าคงมีความสุขกับการรับชมวิดีโอนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ